เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สล็อตซอยเก้านะคุณผู้ชมนะวันนี้มากับ เอ่อ อ่าเกมลืมชื่อเกมเงี้ย Prosperity God นะคุณผู้ชม คราวที่แล้วเนี่ยเราไปใบไม้ผลิกับฤดูร้อนใช่ไหมเราไปใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวกันบ้างนะคุณผู้ชมมานะ มาดูกันนะว่าวันนี้จะ แตกดีเปล่านะคุณผู้ชมไม่ฝนตกนะฝนกระหน่ำเลยนะไม่ชอบนะข้าไม่ชอบฝนนะมันเปียก แล้วมันซอกซอนไปทุกที่แฮะอะไรเนี่ยนะอย่าบอกนะว่า ว่าไม่เข้า <laughs> โอเคดอกไม้นะคุณผู้ชมนะฤดูใบไม้ร่วงนะคุณผู้ชม และจังหวะนี้ครับโอ้ยเข้าไปเลยฮู้ เข้าเร็วมากคุณผู้ชมนะจัดไปนะคุณผู้ชมขอดูฟีเจอร์หน่อยนะว่าจะเด็ดจะดวงสักแค่ไหนนะคุณผู้ชมมาวายมานะจังหวะนี้ โอ้โห ทำไมจืดชืดขนาดนี้เออเข้ามาแต่งมานะ ดูฟีเจอร์ซะหน่อยนะฟีเจอร์สำแดงเดชหน่อย อย่าปล่อยให้เหงานะคุณผู้ชม เออ <laughs> ก็ยังแตกนะโอเค ขอบคุณมากครับนะที่แตกเออเข้ามาเปรี้ยงเข้าไปแล้ววายตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ย เออ เปลี่ยนดอกกุหลาบเป็นวายนะคุณผู้ชมแต่ดอกกุหลาบไม่มานะวายไม่มาเช่นกันนะคุณผู้ชมเปรี้ยงเข้าไปอะไรเขียวๆกลายเป็นวายหมด <laughs> แค่นี้นะนะโอ้ฟีเจอร์ไม่ค่อยเด็ดเลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่เด็ดไม่ดวงเท่าไหร่นะคุณผู้ชม มา เออเข้ามานะคุณผู้ชมแล้ววายมาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องนะอย่าบอกนะว่า จบแค่นี้ <laughs> ไม่ถึงร้อย <laughs> คุณผู้ชมนะและนี่ครับคือฤดูใบไม้ร่วง นะ ยังไงผมก็เชียร์ฤดูร้อนที่สุดนะนะ มา ไปฤดูหนาวกันเลยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ ผัดกิ่งก้านเปลี่ยนบงเปลี่ยนใบนะคุณผู้ชมมาที่ฤดูหนาวกันดีกว่านะคุณผู้ชมมา เป็นยังไง ตอนนี้หิมะตกนะฮะคุณผู้ชม โอ้อีเจ๊มาบ่อยยังวะ อีเจ๊สายเกลือเออเข้าไปนะแต่เขียวเข้าไป และตอนนี้ ต่อจากนี้เข้าไปเออเข้าไปวายมานะคุณผู้ชม และจังหวะนี้ครับอย่าบอกนะว่าไม่เข้านะ <laughs> พูดเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้านะ เออและจังหวะนี้อย่าบอกนะว่าไม่เข้าอีกแล้วเลยไปนิดนึง โอเคนะไม่เป็นไรนะขอดูฟีเจอร์ฤดูหนาวหน่อยนะ เออ เข้ามาแทรกแซนซอกสอนเดี๋ยวมันเลยไปนิดนึงนะคุณผู้ชม โอเคไม่เป็นไรนะ ข้ามชอบหิมะนะ มันร่วนและเย็นมันเย็นตูดนะ หิมะข้ามชอบ ตื่นเช้ามา มันหนาวแล้วมันโดเข้าใจเปล่า <laughs> อะไรโดวะฮะโดอะไรอะไรโดนะ เออเข้าไปแล้ววายเปลี่ยนเข้าไปจังหวะนี้ครับแต่เข้าไปแค่ข้างหน้าและข้างหลังทำไมไม่มีประโยชน์ <laughs> ว้าคุณผู้ชมฟีเจอร์คล้ายๆฤดูใบไม้ร่วงเลยวะนะเห็นละท้อแล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชม ยังไม่เคยเข้าฟรีของฤดูหนาวเลยนะจัดมาสักหน่อย มาคุณผู้ชมโอ้ได้หัวใจวะนะ หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้เออคุณผู้ชมโอ้โหมา ได้อยู่นะคุณผู้ชม หม้อปรุงยานี่คือที่สุดของที่สุดนะ มาแล้วจังหวะนี้ครับ วายเข้าไปนะ แตกฤดูหนาวไปดีนะอุ้ยหัวใจไม่แตกว่ะคุณผู้ชมนะเสียดายว่ะนะ เวลาจะพอสำหรับฤดูหนาวฤดูหนาวไหมเนาะ ฤดูหนาวอะไร <laughs> ฤดูหนาวเฉยนะ ตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะ โหสวยงามนะคุณผู้ชม เรียกว่าแตกไปเลยนะสองฤดูกาลขึ้นมานะ ถึงกับมีป้ายสองฤดูกาลขึ้นมานะเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน เออ scatter ขาดไปหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นไร ยังไงซะ มันก็แตกยากอยู่แล้ว <laughs> มันแตกอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ขอดูอิทธิฤทธิ์หน่อยฟีจง feature นะไม่ ไม่มีหรอวะ feature feature ไม่ค่อยทำงานเลยวะคุณผู้ชม โอ้โหอันนี้ไม่แตกเลยเนี่ยเนี่ย ผมไม่ได้นะเป็นหม้อ โอเคนะผิดเองแหละนะ เออตัวแพงด้วยนะคุณผู้ชมเสียดายมีแค่สามตัวนะ และจังหวะนี้ครับอย่าบอกนะว่าเข้าไปแล้วฮู้มาดูกันฟีเจอร์ฟรีฤดูหนาวนะคุณผู้ชม โอ้โหเกมนี้มันเข้าง่ายเข้าได้เหลือเกินนะคุณผู้ชม มา เออเข้าไปนะและแปลงโอ้จัดเต็มดิวิ่งวินไปดินะ โอ้โห เขาเรียกว่ามาตรงจังหวะนะมาตรงเวลานะคุณผู้ชม มาแบบสวมตรงนี้ปุ๊บพอดีนะเก็บตัวแพงไปนะห้าตัวด้วยกันเนี่ยเข้าไปแล้วจังหวะนี้ก็ไม่ได้อะไรนะมางอกอะไรตรงนี้นะเออ <laughs> ทำไมมางอกข้างหน้านะคุณผู้ชมเออ มาครับและจังหวะนี้เปรี้ยงเข้าไปนะเป็นอักษรสีทองเป็น Y นะ เข้ามาต่อไปนะ แล้วจะแตกในไหมเนี่ยนะจะแตกในในในไหมในในในคืออะไรพูดแล้วงงไม่เข้าใจอะไรในใน <laughs> เออนะคุณผู้ชมจบแล้วนะคุณผู้ชมมีแค่นี้แหละไม่แตกแล้วนะ <laughs> หมดสมรรถภาพ โอเคโอ้ได้หม้อด้วยนะขอบคุณครับ มาหมดแล้วนะโอเคมีเท่านี้ ย่านะคุณผู้ชม ยังไงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนก็คือที่สุดนะคุณผู้ชมนะ กี่นาทีแล้วเนี่ยนะห้านาทีหกนาทีแล้วว่ะนะ เราไปเล่นฤดูร้อนกันดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ฤดูใบไม้ผลินี่หว่านะ ไปฤดูร้อนกันนะคุณผู้ชม ไปนะ อย่าบอกนะว่าไม่เข้านะคุณผู้ชม <laughs> ไปนะ เออได้วายนะคุณผู้ชมมา อย่าบอกนะว่าจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้านะแม่ อุ้ยหัวใจเยอะมากนะคุณผู้ชมขาดช่องเดียวเท่านั้นเองนะไม่เป็นไร เออ เอาว่ะนะ สุดยอดนะเทพฤดูร้อนนะสุดจัดนะ สุดจัดประหลาดบอกขนาดประหลาดลาออกยังบอกว่าสุดจัดนะคุณผู้ชม ยังไงผมก็เชียร์ฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลินะฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคเท่าไหร่นะคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าเข้า เข้าอีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้ free spin สามฤดูเน้นๆนะสามรอบสามฤดูคุณผู้ชม มานะคุณผู้ชม มาเทพฤดูร้อนนะพาเราผ่อนคลายสักหน่อยนะเปรี้ยงเข้าไปนะและจัดไปนะถึงจะไม่ใช่ตัวแพงแต่ก็เต็มจอนะจ๊ะนะไป และจังหวะนี้ครับ โอ้โหไม่เข้า <laughs> นึกว่าจะนึกว่าจะมาซ้ำนะคุณผู้ชมนะ แม่ เข้ามาโอเคนะสวยงามนะลงลงล็อกพอดีเป๊ะนะคุณผู้ชมนะเออแล้ววายมาจังหวะนี้ครับเปรี้ยงเข้าไป big win เข้าไปเต็มจอเข้าไปคุณผู้ชมเอ้ย นะ ฮู้เนี่ย ฤดูร้อนก็ยังคงสุดจัดสมกับเป็นฤดูร้อนจริงๆนะคุณผู้ชม อือหือนะโอ้โหแล้ววายไปอยู่ข้างหลังเลยนะไกลไปนะแต่ก็ได้อยู่นะไกลไปแต่ได้อยู่นะคุณผู้ชมเอออยู่ตรงกลางขนาดนี้แล้วจังหวะนี้เฮ้ย scatter เข้าไปอีกโอ้โหฟรีฟรีในฟรีครับแตกในแตกในแตกในนะคุณผู้ชมนะบวกไปอีกสิบห้านะสุดจัดนะคุณผู้ชมหมุนไปเลยยี่สิบรอบเน้นๆนะเต็มๆนะจัดเข้าไปนะคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้นะ ตีให้ตายก็ไม่เลิกนะคุณผู้ชมนะเกมนี้นะสุดจริงๆนะคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าอ๋อไม่มี <laughs> หมดแล้วนะ <laughs> มาคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วฟีเจอร์ไปไหนหมดวะเนี่ยนะคุณผู้ชม มา เอา เออนะได้สักหน่อยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคุณผู้ชมเอ้ยแล้วจังหวะนี้มันอยู่ตรงกลางเลยเหรออยู่ไกลไปนะคุณผู้ชมเออนะ มา โอเคนะคุณผู้ชม มาแรกๆนี่มาหน้าหน้าเนี่ยนะ โอเค แล้วไงต่อนะเออเปรี้ยงเข้ามาแล้วจังหวะนี้ครับ big win ไปอีกรอบหนึ่งนะได้เน้นๆนะได้ตัวแพงด้วยได้หัวใจด้วยนะคุณผู้ชมสุดจัดนะประหลาดบอกนะ แม่ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วคุณผู้ชมแม่ตอนนี้เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่ะนะคุณผู้ชม เออเปิดเทอร์โบไปเลยดีไหมนะเปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมนะ เออนะมันหมดเวลาแล้วนะ ไป เออเข้ามาแล้วจังหวะนี้ฮู้ big win ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> big win ส่งท้ายคุณผู้ชมเอ้ยนะ เออคุณผู้ชม โอ้โหดูดิ เอ้ยมาอีกแล้วนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าจะแตกอีกรอบนึงนะไม่นะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหนะคุณผู้ชม หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดห้าบาทคุณผู้ชม โอ้โห แตกดีอะไรขนาดนี้นะ ไม่เคยผิดหวังเลยนะเกมนี้นะคุณผู้ชมนะกับฤดูร้อนนะคุณผู้ชมแม่ มาพันห้าแต่เรียก มาเท่าไหร่วะมาพันหกหรือเปล่ามาพันหกนะแต่กับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า บาทนะฟรีไปสามรอบบวกกับแตกในไปอีกนะคุณผู้ชมโอ้โหเน้นๆนะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคุณผู้ชมฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะ บาย